กินปากบนนะโน
ปากอะไรก็ได้ให้มันติดที่ของผม
เรียบร้อยเลยปากบนลงติ๊กเลย
เออ
โดนดิ
โดนแล้ว
นั่นไงนั่นไง
น้าบอยเตรียมลงเลยพื้นที่ว่างน้าบอยพื้นที่ว่างเตรียมลงเลย เอาอีกแล้วไซส์เดียวกันเลยครับผมน่าจะไซส์เดียวกันเลย โอ้แรงเว้ยแรงเว้ยไซส์เดียวกันเลยไซส์เดียวกันเลย
ใจเย็นไว้
ไซส์เดียวกันเลย
เฮ้ยไอ้สอง
เออไซส์เดียวกัน
น่าจะคนละไซส์กันแหละอันนั้นนะ
น้าดวงไงพรหน่อยน้าดวง
โอ้ดวงเอ้ยมาเลยได้ทางนี้
ไม่น่าจะรอดนะ
โอ้ยตาย
ได้ได้
โอ้ยตาย
ไม่น่าจะรอด
ยาวสายกูไปมานี่ก่อนหยุดหยุดมานี่เออ
เออ โอ้ โอ้ใส่น้าบอยแน่เลยอ่ะมองมองมองแบบนี้มองอย่างเดียว
โอ้อย่าไป ไอ้เหี้ยขอร้องมานี่ก่อน
ออกออกเดินออกเสานะ
ให้กินสาม
อย่าให้เข้าเสา
ห้าเหรอลงห้าเหรอ สามคำเล็กนะ ถ้าใส่นี้เต็มคำนะ เอ้ย
ขอร้องขอร้อง
ไอ้ชัวร์แล้ววันนี้ขึ้นเยอะเว้ย
ขอร้องแม่งปั๊มแล้ว
เนี่ยอย่าให้เสามันสายไปทางนั้นนะ
วันนี้เราขึ้นเยอะนะ น่าดวงให้พอแล้วไอ้
ขึ้นมาหนู
โอ้ออกมาแล้วลูก
วันนี้สวิงได้ใช้เยอะเว้ย เดี๋ยวมันก็เหนื่อยถ้ามันออกก็เหนื่อยเดี๋ยว
ต้องให้เหนื่อยให้เหนื่อยมันอยู่แล้วมันยอมแล้วนั่น
มันเหนื่อยแล้วก็ออก ถ้ามัน
ระวัง
ยอมแล้ว
ออกดีกว่ามันเข้า
ระวังก๊อกสองระวังก๊อกสองเออ
เข้าสองแล้ว
ทางนั้นมีหินนะน้าหน่งระวังหิน
แต่อย่าปล่อยไปนู่นนะผมไปหลุดผมไปติดอยู่ตรงนู้นนะ
หินหินเยอะหินเยอะตอนนั้นมีหินปะการัง
โอ้ออกมาแล้วนี่สายอยู่นี่นี่
อ่า น้องเอาเอาคันนั้นหลบให้หน่อยนะดึงออกเลย
ช่วยหลานี่มึง
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่น่าบอยแล้วเนี่ย
ไม่ต้องรีบนะหน่ง
เจอกันนะบอย ไอ้น่าบอยทั้งนั้นเลยวันนี้มอง
ไม่ต้องรีบยังไม่ยอม
ดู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 มันวิ่งไปหาหินลูก
วิ่งวิ่งเข้าฝั่งแล้ว
แน่นอนไม่มันน้ำสวยวันนี้หกโมง
มือสวิงไปรอแล้ว โอ้ย
จนได้วันนี้นะขึ้นเยอะวันนี้ขึ้นเยอะ
อยากโดนหูเพได้โดนแล้ว
แล้วมันอีกตัวเหรอนั่นไงนั่นไง
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ของพี่บอยมั้งน่ะ
ถ้ากลัวไปกระแทกหินหน้าหน้าไปนะ ถอยทางนั้นถอยทางนั้นนะ ให้ลอยก่อนนะ
กดหนักๆ
ต้องให้ลอยก่อนถึงลากได้ ไม่ลอย
ขึ้นไหมไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ได้ยังมีก๊อกสามอยู่นั่นสุดท้าย ต้องให้ลอยนะชัวร์ๆนะบอยลอยเมื่อกี้โอเคถ้าหัวยกแล้ว
โอ้ยนุ่น ใหญ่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 ของพี่บอยเยอะเลย
ไม่ไว้ใจนะ
เป็นโล
ใหญ่กว่าเออดูน้ำหนักวิ่ง
โอ้เอาลง
ปั๊มมันขึ้น
ปั๊มขึ้นปั๊มปั๊มขึ้นอย่าให้มันเข้าตรงนั้นมันไปคาน
แล้วไม่ลอยไหม พยายามให้ลอยก่อนนะก่อนเข้า
ปั๊มปั๊มมัน
โอ้ ได้สวยว่ะ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
โอ้ย
น้องตักเลย
ใจเย็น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  จุ่มสวิงไว้จุ่มสวิงให้น้าโหน่งลากเข้า
จุ่มไปเลย
จุ่มไว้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 
โอ้ยาย
เอา เอาเลยน้อง
ใจเย็นใจเย็นนะน้องไม่ต้องรีบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวสวิงโดนเบ็ด จุ่มไว้อ่ะลากเข้า
ดักเลย
ตักเลยบกยกปั๊บเออ
โอ้นี่เป็นโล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 ่
คนตักตักสามตัว
โคตักไม่โดนเลย
พานเลยพานเลยเป็นโล่เนี่ย
โอ้โหไซส์สอง จะไปจะไปสองแล้วมั้งนี่
โอ้ยเดี๋ยวนะครับ โอ้ย
สดเลยสดเลยโอ้ยเกือบโล่ผมว่าโล่เลยเนาะ
เกินครับไซส์นี้ไซส์นี้โลกว่าครับ
โอ้ครับเลย
สองได้มั้งเนี่ยโหน่ง ใจเย็นไม่ต้องรีบนะ